ด้วยความเพลื่มปิติใจที่เกิดขึ้นแบบไม่รู้จบที่เลยรู้ว่าตนเองจะได้เป็นพระสัมมาสัุทเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตอย่างแน่นอนท่านอาชิตาภิกษุจึงได้น้อมนำผ้าสาดกคู่นั้นผ่าเนเออดีนั่น,นาอาจ๊ะไปประดับตกแต่งอยู่ภายในพระคันธกุดีของพระองค์นเ,เอามาสร้างบุญคืเอเพิ่ เหมือนหลวงพ่ออะไรเมื่อกี้ที่องค์นั้นะ่ะที่เอาไปตั้งกองทุน,นเด็กและเยาวชนไงล่ะจ๊ะจ้ะ,จะนั่นเนาะนี่ท่านอาทิตตาภิกษุเมื่อกัน,กนเมื่อได้รับผ้าสะดกมาจากพระน้านางแล้วนี่ก็อยากได้บุญเพ,เพิ่มเพราะความปลุ้ม จึงนำไปประดับตกแต่งอยู่ภายในพระคันธกดีของพระองค์เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและเพื่อกระทําการสักระแดบพระสมณะโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยการแบ่งเอาผ้าผืนหนึ่งไปขึงอยู่บนเพดานที่อยู่ภายในพระคันธกุดีกุฏิไม้หอมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่วนผ้าอีกผืนหนึ่งก็นําไปตัดแบ่งออกเป็นสี่ส่วนแล้วก็นําผ้าแต่ละส่วนไปผูกเป็นผ้ามานห้อยลงมาจากมุมทั้งสี่ของเพยายดานอย่างสวยงามโอ้นี่เน<อ>เหมือนอินทเทียกันนะตกแต่งพอยในพระคันธกุดีให้สวยงามตามฐานไปจ้ะพ<า>ระธาตุชิตตะวิกษูได้สรางมหาทานในครั้งนี้เสร็จแล้ว ท่านก็ได้อธิษฐานจิตเพื่อตอกจำผังแห่งหความเป็นพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าที่จะมาเกิดขึ้นกับท่านในอนาคตให้หนาแน,น่นเพิ่มยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกว่าขอให้ผลบุญจากการน้อมนำผ้าสาดกคู่นี้อาถวายเป็นพุทธบูชาเดีสมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าในครั้งนี้จงเป็นไปประการบรุพระโพธิญาณเป็นพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าของเราในอนาคตการ ภายภาพเบื้องหน้าด้วยเทินนี่ไงล่ะจ๊ะนี่เนาะอย่างที่หลวงพ่อพระครูวิมลยังไมจ่จ๊ะจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นนะไม่ใช่ป่ะจวะใช่ร้อยเอ็ดเนาะที่ท่านนําไปตั้งกองทุนนี่เด็กเราเจ้าวาดวัดวิมลนิวัดพระครูวิมลบุญกุศสด้วยอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนี่แหละจ๊ะ หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นน่ะท่านอาชิตาภิกษุผู้ที่มีพุทธบรมีอันเต็มเปี่ยมก็ได้ตั้งใจบำเพ็ญเพียรและศึกษาธรรมจนตแตกฉานแต่ด้วยความที่ท่านจักได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์สุดท้ายของพัทละกัปนี้อาหารหัตผลและการสําเร็จเป็นพระอริยบ,บุคคลจึงยังไม่บังเกิดขึ้นกับท่านในชาตินี้เพราะผังไปเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตองค์สุดท้าย จึงไม่มีผังที่จะเป็นพระอารหันต์หรือพระอริยะบุคคลเหลือเหลืออยู่มันเลยไปแล้วตามท่านไี่จ้ะนี่พระพาระณหน้าเทียนยิ่งใหญ่กว่านี้ซึ่งก็คือการเป็นพระสมทธเจ้ากําลังรอคอยท่านอยู่ในภพชาติบุหนานี่นะจ๊ะเอาอีกมเมยครั้นเมื่อท่านอาทิตตาิกโซ ละอัตภาพจากพบชาตินี้ไปแล้วท่านก็ได้ไปบังเกิดเป็นเทพบุตรอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตที่ mm hmm. เราคุ้นเคยว่าดุสิตบุรีนั่นนะจ้ะซึ่งในขณะน,นี้ในขณะน,นี้ท่านเทวบุตรบรมยบริษั์ก็กําลังรอคอยเวลานี่นะจ๊ะ mm hmm. อีกเพียงหนึ่งอสงไขยเศษ oh oh. หนึ่งอสงไขยพิเศเนี่ย ที่จะลงมาตรัสรู้ทำเป็นพระเสียริยาเมตรยสมาสมุเจ้าในนาคตการภายภาพเบื้องหน้าซื้อไป<า>นี่นะจ๊ะนี่ส่วนพระศสียริยาเมตรายสมาสมุทเจ้าจะเสด็จอุบัติลงมาบนโลกของเราเมื่อใดและยุคสมัยพระองค์จะมีความแตกต่างจากยุคสมัยของเรามากน้อยแค่ไหน<า>เราก็ฟังเพลงไปเรียบร้อยแล้ว<า>นี่นะ